ในข้างหลังนี่ไปหมดแล้วนะครับบอมยาวครับเลือกบอมยาวแล้วไม่หลุดครับชินภัทรมงได้ชนภัทรเคลียร์ทิ้ง อ้าวแม่เชกินี่มงไม่ดีคราวนี้เป็นชนาทิพย์แล้วแทงมาล้ำไม่ล้ำไม่รู้แต่ว่าเอาลื่นแล้วก็ สามหนึ่ง เลยครับโอ้โหวัฒนชัยไม่ลื่นครับ โอ้โหแต่ล้ำหรือเปล่านั่นเอง
คือยิงเข้าเฮไปก่อนเพราะธงไม่มีครับ โอ้โหคือถ้าไม่ลื่นเนี่ยก็ยากอยู่แล้วเพราะว่าเป็นธีรศิลป์หลุดเดี่ยวมาแล้วพอไปลื่นเสียจังหวะนี้ผมแทบจะเลือกได้เลยว่าจะเอาซ้ายหรือขวาธีรศิลป์ครับ โอ้ super sub
สองคน
คู่หูเลยครับชนาทิพย์จ่ายธีรศิลป์จบดูครับเสียบอลตรงกลางแล้วโอ้โหลูกนี้ดูจาก
ถ้าดูอย่างนี้ดูจากเงานี่ไม่น่าล้ำครับลาย
ไม่ล้ำนะ แล้วหลุดมาดูครับนี่ครับโอ้โห
โอ้โหวัฒนชัย
คือพอไปลื่นเนี่ยธีรศิลป์ก็เลือกมุมล่วงหน้าได้เลยล่ะครับนี่ครับชำเลืองมองเห็นเสียหลักครับโอ้โห
เนี่ยโอ้โหวัฒนชัยครับน่าเห็นใจครับตรงนี้ แกไป จังหวะก้าวออกมาไปลื่นพอดีครับธีรศิลป์ก็มีเวลาเลยครับ
โอ้ลูกนี้ถ้าดูจากมุมกล้องเมื่อสักครู่นี้เนี่ยไม่น่าล้ำก็น่าจะเป็นประตูปิดกล่องเลยครับ
แต่เดี๋ยวดูแล้วก็เช็ค วี อาร์ อีกทีจากมุม อ่าด้านข้างครับเนี่ยครับโอ้ไม่ล้ำครับ
เหลือๆเลยครับมุมนี้ครับ โอ้แล้วน้ำหนักของชนาทิพย์นี่พอดีเป๊ะเลยครับ